สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีแนวทาง 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ เป็นสูตรรองจากสูตรพระเอกมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับทำได้ 4 5 นะครับ หลุดไปนะครับ หวยออก 907 กับ 99 นะครับ งวดนี้ผมก็จะทำให้ดูเลยนะครับ งวดนี้ <coughs> ได้ 8 กับ 7 นะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ใครมีตัวที่เด่นสักตัวหนึ่งนะครับ ก็มาจับ 7 จับ 8 กันได้นะครับ ถ้าใครไม่มีตัวจับก็ดูแนวทางหลายๆช่องนะครับ หลายๆอาจารย์นะครับ ที่ให้นะครับ ก็สามารถเอาตัวมาจับชนกันได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำสูตรหวยให้ดูนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ